สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันคลิปวิดีโอนะเจ้า อีแม่กับเด็กๆ แล้วก็ daddy ไปแอ่วตี ลอนดอนนะเจ้า ไปแอ่วลอนดอนช่วงสิ้นปีนะเจ้า ไปเข้าดาวตีอัน ในตัวเมืองลอนดอนเลยนะเจ้า หลังจากตีเตรียมตั๋วเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แท็กซี่ก็มารับตอนประมาณตีสามกึ่งนะเจ้า เพราะว่าต้องออกเจ้าหน่อย อีแม่จะนั่งเครื่องของ EasyJet ไปนะเจ้า ก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีนะเจ้า
ตอนนี้นะเจ้า จะตีสี่แล้ว มาถึง airport แล้วนะเจ้า ถึงสนามบินแล้ว สตีเวน Hi Say hi.
หลังจากที่เข้าไปเช็คอิน แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินอย่างเรียบร้อยแล้วนะนะเจ้า อัน ก็จะมานั่ง รอขึ้นเครื่องนะเจ้า ใช้ระยะเวลาในการบินนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีนะเจ้า ก็อัน daddy เลือกนั่งเครื่องเอานะเจ้า เพราะว่าอีแม่นั่งรถไฟกับนั่งรถบัสนี่ บ่ค่อยไหวแล้วนะเจ้า เพราะว่าอัน ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนี่ค่อนข้างที่จะเมินนะเจ้า รถไฟก็ประมาณ สิบกว่าชั่วโมงนะเจ้า รถบัสก็ น่าจะ เก้าถึงสิบชั่วโมงนี่นะเจ้า กว่าจะถึงลอนดอนนะเจ้า หลังจากเครื่องออกจากสนามบินอาเบอร์ดีนแล้วนะเจ้า ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ตอนนี้เราก็มาถึง สนามบินตีอัน อันลอนดอนแล้วนะเจ้า แต่จะเป็นสนามบินอยู่แหมโซนหนึ่งนะเจ้า หลังจากที่ ออกจากสนามบินแล้วนะเจ้า แม่ก็จะนั่งรถไฟต่อจากสนามบินเข้ามาในตัวเมืองนี่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะเจ้า ก็บ่เมินเพราะว่าส่วนมากส่วนใหญ่แล้วคนที่ลอนดอนนี่เปิ้นจะใช้รถไฟเหียส่วนใหญ่นะเจ้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ประหยัด
Ladies and gentlemen, welcome here to London Gatwick.
ตัวนะเจ้า พอรถไฟมาถึงใน
Electronic devices may now be used if they are within reach for calls, messaging and internet access.
เมือง แล้ว นะเจ้า ก่อนที่ จะไปเช็ค อินตีอันโรงแรมนะ เจ้า
Please do keep your seatbelt fastened and remain seated until the seatbelt sign has been switched off.
daddy กับเด็กๆก็ แวะถ่ายรูป เซลฟี่เก็บวิวสวยๆนะเจ้า อันนี้ก็คือวิวก่อนตี จะเดินเข้าไปโรงแรมนะเจ้า เพราะว่ารถไฟจอดอยู่ด้านหลังนี่นะเจ้า เด็กๆก็ขอมาเดินชมสะพาน ข้ามแม่น้ำตรงนี้ก่อน เพราะเปิ้นจะดูกระเช้าไฟฟ้าตรงนี้นะเจ้า แล้วก็จะ มาดูโรงแรม จะอันมีโรงแรมที่เปิ้นนั้นแปลงเหมือนกับว่าใจเป็นเป็นเรือเองนะเจ้า เป็นโรงแรมอยู่ในเรือนะเจ้า
โอ้แม่ถึงผ่านเหรอ
เด็กๆก็มาแวะถ่ายรูปตรงรูปกระเช้า แล้วก็จะมาถ่ายรูปตรงที่อันโรงแรมที่อันสร้างด้วยเรือนี่นะเจ้า ก็คือตรงนี้นะเจ้าจะเป็นโรงแรมนะเจ้า ที่แรกอีแม่บ่ฮู้แม่ก็นึกว่าเป็นเรือเปิ้นเอามาจอด ที่แท้เป็นโรงแรมอยู่ด้านในเรือนี่นะเจ้า อากาศที่ลอนดอนวันนี้นะเจ้าค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็ฝนตกทั้งวันเลยนะเจ้า อันตอนนี้อีแม่ยืนถ่ายวิดีโอวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนก็ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าถ้าเปิ้นจะฮ้องแหมอย่างหนึ่งมันก็จะฮ้องว่าเป็นด็อกแลนด์นะเจ้า อันตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมอยู่อันอยู่ในเรือนี่นะเจ้า พอเราเดินออกจากสะพานนี่ข้ามฝั่งไปแล้วนะเจ้า ก็จะเป็นโรงแรมนะเจ้าที่อันแดดดี้จองไว้นะเจ้า ตอนนี้ทุกคนก็ถ่ายรูปเซลฟี่เก็บวิวสวยๆของอันอันด็อกแลนด์ตรงด็อกแลนด์บริดจ์นี่ไว้นะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินออกไปโรงแรมแล้วนะ เจ้า
Currently on the fifth floor, and here's our room five oh two. Now, they give you these special cards. And let me just scan mine.
ที่แม่นมาถึงโรงแรมแล้ว
And look at all this. Well, look here. Honestly, there's, there's some looks, the U K flag.
Give us the feelings. No, that's all we jumped in the
There's a
Hey.
lovely chair, bed, T V, space, another T V. Well, that's nice.
อัน
Two T Vs.
ได้ดีจองเป็น ห้องแบบครอบครัวนะ
And what's in here, you may ask?
เจ้าแม่ก็อยากแยกห้องกับเด็กๆลูกๆอยู่ในสายตาอันนี้เดินมาฟัง
Honestly, there's even a bathroom.
เฮก็
I love that.
เป็นแหมเตียงหนึ่งนะเจ้า
And this even has its own bathroom.
Can you open this?
It has the bathroom. It has these massive switches.
ว้า ว เฮ้ย
So, there's some massive switches. Welcome, John. He knows. It knows you.
Welcome. Can you ตอนนี้ออกจากโรงแรมนะเจ้าก็พาเด็กๆ
พอเช็คอิน
เดิน
หยังปุ๊บนะเจ้าบ่นางก็บ่รอช้านะเจ้าออกมาแอ่วกันเลยนะเจ้า
ชม วิวด้านนอกนี่นะเจ้า
อันดับแรกก็ต้องมาซื้อ
ก็จะเป็น
ตั๋วรถไฟก่อนนะเจ้า
เอ็กเซลลอนดอนนะเจ้า
จะซื้อแบบเป็น จ่ายแบบเป็นตั๋ว
Excel Locker
ticket แบบทั้งวัน ซื้อแบบจ่ายรวมทั้งวันเลยนะเจ้า
Steven, say hi.
Hmm?
If you change the date, you buy today for tomorrow, you can buy. You want to buy for tomorrow as well?
Two days.
This is first, so if you change the date there. Oh, sorry.
Excuse me, and discount when I'm.
Yeah, it's okay, you can throw it now, right?
Oh, okay.
How many you want?
Um,
Three.
Same, same that one you
One, two, three, four.
Three
One, two, one, two, three.
And one little
No.
Three adult and one.
No, not him.
Oh, not him.
Yeah, he's free.
Scottish.
I don't. Well, I can't use.
No.
I no, I can't
You must have bought this from ticket office, right?
use your card
So can you pay by card?
I can't use it.
Yeah, card is okay, card is.
I don't know why.
This is Scottish now.
Scottish notes.
I'm moving my head.
Scan.
Yeah, okay. Put it.
Scan.
Here, here, here.
เงินสกอตแลนด์ใจบ่ได้นะเจ้าต้องเป็น English note
You only paid for. Wait, did you? Wait a second.
พอเรากดเลือก
หลังจาก
เวลาอย่างแล้ว
ได้ตั๋วรถไฟแล้วนะ เจ้า
Were the tickets already paid?
ก็จะเตรียมตัว
Nah, it's forgotten, yeah.
ขึ้นรถไฟไปแอ่วลอนดอนไอกับบิ๊กเบนเลยนะเจ้า วันนี้ไปตอนกลางคืนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปตอนกลางวันแหมนะเจ้า เพราะว่านางตื่นเต้นมากมาถึงนางก็อยากจะไปแอ่วเลยนะเจ้า ตั๋วรถไฟนี่จ่ายทั้งเป็นแบบว่าทั้งวันนี่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบปอนด์นะเจ้า เพราะว่า
Thank you very much.
แม่ก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าราคา
Thank you.
ต่างกัน
Have a nice day.
Have a lovely day.
จากทางเกอร์วิกแอร์พอร์ตนี่ มาในเมืองนี่จ่ายไป สามสิบนะเจ้าทั้งครอบครัวเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเด็กนี่บ่ต้องจ่ายนะเจ้าเด็กนี่ฟรีนะเจ้า แล้วก็พอมาซื้อในเท้านี่เพิ่มมาแหมซาวปอนด์เป็นห้าสิบนะเจ้า ตอนนี้ปิสตีเวนก็ขึ้นรถไฟมาแล้วนะเจ้ายามก็จะไปต่อรถไฟใต้ดินแหมนะเจ้า เพื่อที่จะไปแอ่วบิ๊กเบนในตอนกลางคืนนะเจ้าไปชมบิ๊กเบนแล้วก็ลอนดอนไอนะเจ้า
Steven, you say hi.
Hi.
You're going to where?
Where we go now?
Because I've currently reached Trafalgar Square.
These places of London, as and it has so many stores that honestly, I couldn't even name all of them. Honestly.
ตอนนี้นะเจ้าเดินออกจาก Underground Train ออกมาแล้วนะเจ้า เราก็จะเดินไปลอนดอนไอนะเจ้า อย่างละอีเมให้หมดสูหายไปไหนนั่น
Oh no, I've not been here before.
นี่ก็จะเดินไปนะเจ้า ปีพอเตอร์อันมาตัวนี่คือคุ้มมากปีพอเตอร์หูตังปีพอเตอร์ใจ จี พี เอส ยังก็เดี๋ยว จี พี เอส ค่ะยังก็ Google นำทางฝนกระตกนะเจ้านี่ฝนตกเนี่ยแรงนี่นี่นะเจ้าพอเดินออกมาจากอันรถไฟใต้ดินแล้วนะเจ้าก็มาถึงตรงลอนดอนไอแล้วนะเจ้าคนเยอะมากเลยนะเจ้าที่ลอนดอนนี่นะฝนก็ตกอย่าวันนี้ Steven say hi. Steven Daddy hi. Potter Potter hi. วันนี้อันลูกบ่าวมาตัวแคว้นหน่อยได้พี่พอเตอร์นี่แย่เลยขึ้นรถไฟงงตอนนี้เป็นเริ่มเอาตีกั้นมากั้นแล้วนะเจ้าแต่เฮามาก่อนเฮาก็จะได้เข้ามาอยู่ตั้งไหนแห่ก่อนเพราะว่าบึดมันจะปิดหมดนะเจ้าอันนี้แม่บอกกลับโรงแรมเตือก็จะอยู่รอเข้าดาวในเมืองนี่เลยนะเจ้าตอนนี้นะเจ้าแม่ก็มายืนตรงที่ลอนดอนอายแล้วนะเจ้าบึดมันจะมีการจี้ผู้ตรงนี้เลยนะเจ้าว่าตอนนี้เริ่มปิดถนนแล้วนะเจ้าแม่จะพาเด็กๆกับแดดดี้เข้ามาอยู่โซนด้านในเพื่อเลยนะเจ้าเพื่อจะได้ชมเปิ่นอันนับถอยหลังเข้าดาวปีใหม่นะเจ้าแบ่งปันให้ได้ชมด้วยกันนะเจ้าตรงนี้ก็คือลอนดอนไอนะเจ้า เริ่มปิดถนนแล้วนะเจ้า คนก็เยอะมากเลยตอนนี้ โอเค เดินเข้าไปนะเจ้า แต่พอตรงโซนด้านในของลอนดอนอาย ตรงต้นไม้นี่เปิ่นก็แต่งประดับไฟนะเจ้า บึ้ดมันจะมีการจี้พูจุดนี้เลยนะเจ้า ต้องตีแม่มายืนนี่นะเจ้า นี่เดินเข้ามาด้านในเลยนะเจ้า
Yeah, they would be.
ดูใกล้ๆไหนๆก็มาแล้วตรงนี้นะเจ้าก็คือบิ๊กเบนตอนกลางคืนนะเจ้า หลังจากที่เราเดินผ่านลอนดอนอายขึ้นมาก็จะเป็นบิ๊กเบน วิวบิ๊กเบนตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะเจ้า กดติดตามกด Subscribe รอไว้เลยนะเจ้า ยามอีแม่มีคลิปแอลลอนดอนมาอัปโหลดให้ชมเห็นหลายคลิปมากเลยนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า และปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของอีแม่ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย